หัวข้อที่หนึ่งคือเรื่องจริต คำว่าจริตนี้ที่จริง เป็นคำที่ไม่ตรงทีเดียว คำที่ตรงกับจริตคือคำว่าจริยา หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าคำว่าจริตก็มาจากจริยาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง คำว่าจริยาคืออะไร จริยานั้นถ้าจะเอาตามความหมายที่เต็มบริบูรณ์ก็คือ ความประพฤติของบุคคลที่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น หรือความประพฤติของบุคคลนั้นๆที่เป็นอย่างนั้นๆเกิดขึ้นอย่างนั้นบ่อยๆหรือปรากฏอย่างนั้นบ่อยๆแปลว่าเป็นความประพฤติประจำซึ่งเราพูดได้ว่า เป็นพื้นนิสัยของเขา หรือเป็นสภาพพื้นเพของจิตของบุคคลนั้น กล่าวอย่างหนึ่งว่าเป็นลักษณะความประพฤติที่หนักไปทางใดทางหนึ่ง ตามสภาพจิต ที่เป็นปกติของบุคคลนั้นๆ อันนี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่าจริยา ทีนี้ บุคคลที่มีจริยาอย่างนั้นเราเรียกว่าจริต คือจริตนี้เป็นตัวบุคคล บุคคลที่มีจริยาอย่างนั้นๆก็เรียกว่ามีจริตอย่างนั้นๆก็เป็นบุคคลที่เป็นจริตอย่างนั้นๆก็ขอให้แยกให้ถูกตัวลักษณะนิสัยลักษณะความประพฤติ พื้นเพจิตใจของบุคคลนั้นเป็นจริยา ตัวบุคคลที่มีลักษณะนิสัยความประพฤติแบบนั้นเราเรียกว่าจริต ในที่นี้เราเอาบุคคลเป็นหลัก เราก็เลยเรียกว่าจริต ทีนี้ถ้าหากว่าพูด ตามภาษา อย่างวิชาการสักหน่อย ก็อาจจะให้ความหมายของคำว่าจริตว่า เป็นแบบ หรือประเภทใหญ่ๆของคน ที่เราจัดตามพื้นนิสัย หรือลักษณะความประพฤติ นี่คิดว่าความหมายอย่างนี้ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจได้พอสมควร เมื่อเราเข้าใจความหมายของจริยาและจริตแล้วทีนี้ก็มาดูว่า เราจัดแบ่งประเภทคน ตามลักษณะนิสัยหรือแบบความประพฤติอย่างนี้ เป็นกี่แบบ ท่านก็จัดไว้เป็นแบบใหญ่ๆได้หกแบบเรียกว่าจริตหก ได้แก่หนึ่ง ราคะจริต สองโทสะจริต สามโมหจริต สี่ศรัทธาจริต ห้าพุทธิจริต แล้วก็หกวิตกจริต ฟังดูชื่อนี้อาตมาก็เข้าใจว่า คงจะ ได้มองเห็น ความหมายกันบ้างแล้วเพราะว่าศัพท์เหล่านี้ มีใช้ในภาษาไทยอยู่ไม่น้อยเป็นศัพท์ที่อาจจะค่อนข้างง่าย ราคะจริตก็คือคนที่มีพื้นนิสัยหนักไปทางราคะ แต่ราคะในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเหมือนในภาษาไทย คำว่าราคะนั้นหมายความว่า ชอบติดอกติดใจอะไรง่ายๆคือพูดง่ายๆก็คือราคะจริตก็คนที่มีลักษณะนิสัยแบบ รักสวยรักงาม มักจะติดใจในอะไรง่ายๆสองโทสะจริตก็คือคนที่มีลักษณะนิสัย หรือพื้นเพจิตใจที่ ใจร้อนหงุดหงิด เป็นคนชอบรวดเร็วรุนแรง แล้วก็สามโมหจริต ก็คือคนที่มีลักษณะนิสัยแบบ ค่อนข้างโง่เขลา เป็นคนเหงาซึมขี้งงหรืองมงาย แล้วก็สี่ศรัทธาจริตก็คือคนที่มีลักษณะที่น้อมใจเลื่อมใส เชื่อง่ายหรือซาบซึ้งใจง่ายๆต่อไปห้าก็พุทธิจริต คำว่าพุทธินี้ก็แสดงถึงปัญญาก็คนที่มีลักษณะ นิสัยพื้นเพจิตใจที่ มักใช้ความคิดพิจารณา แล้วก็สุดท้ายวิตกจริตก็คือคนที่ มีลักษณะนิสัยที่ชอบนึกคิดอะไรจับจดฟุ้งซ่าน คิดอะไรไม่ลงตัว เอาแล้วนี่ก็เป็น คนหกประเภทที่เราจัดตามลักษณะพื้นนิสัย แต่นี้คนเราโดยทั่วไปนั้นน่ะ ก็ไม่ใช่ว่าจะมีจริต อย่างเดียว ล้วนๆปรากฏว่าคนมากมายทีเดียวเนี่ยจะมีจริต หรือถ้าให้ถูกก็คือมีจริยาเนี่ย อาจจะเกินหนึ่งแบบเป็นสองแบบหรืออาจจะถึงสองสามแบบสี่แบบเนี่ยปนกันอยู่ เพราะฉะนั้นก็ทำให้มีการ แจกแจงซอยจริตนี้ออกไป ตามจริตที่มาผสมกันนี้ออก ทำให้มีทั้งหมดถึง หกสิบสามจริตด้วยกัน นี่ตามแบบตำราที่จัดไว้ ว่าจริตนี้เมื่อแบ่งออกไปแล้ว แยกละเอียดพิสดาร ตั้งแต่จริตล้วนๆขึ้นไปจนกระทั่งจริตผสมเนี่ยจะมีถึงหกสิบสามจริตหรือหกสิบสามแบบ เมื่อจะให้กรรมฐาน ก็จะต้องพิจารณาว่า จะให้กรรมฐานใดจึงจะเหมาะกับจริตของบุคคลผู้นั้น อันนี้ในกรณีที่เขามีจริตผสม ท่านก็บอกว่าควรจะให้ โดยถือเอาจริตที่ปรากฏชัดเจนที่สุดนี่เป็นหลัก อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ว่า ในทางปฏิบัตินี่ก็ไม่ใช่ง่าย แม้แต่ว่าเพียงจริตเดียวนี่ ก็ต้องใช้เวลาที่จะสังเกตบุคคลผู้นั้น นี่ถ้ามีจริตผสมหลายอย่างก็จะดูว่าคนไหนจริตไหนเด่นชัดนี่มากกว่า หนักไปทางไหนนี่ก็อาจจะต้องใช้เวลามากเหมือนกันแล้วก็มีความสามารถในการสังเกตด้วย มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบุคคลพอสมควร ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าวันนี้เราพูดกันแค่หลักๆในรายละเอียดก็เป็นเรื่องที่ว่าถ้า ต้องการ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง แต่ว่าพูดได้ว่า โดยหลักแล้วก็เป็นหน้าที่ของพระอาจารย์ที่จะต้องเป็นคน สำรวจตรวจดู แต่ว่าตัวบุคคลนั้นเองก็อาจจะ สำรวจตัวเองเพื่อจะดูว่าตนนั้นควรจะใช้กรรมฐานไหน เอาละอันนี้ ก็เพียงแต่พูดเป็นหลักไว้ เพราะได้พูดไว้แล้วตอนต้นบอกว่าในทางปฏิบัติปัจจุบันเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้กรรมฐานกันมากมาย มาเลือกกันจริงจังมักจะลงตัวเอากรรมฐานอย่างนั้นอย่างนี้ไปเลย เพราะฉะนั้น คิดว่าเรียนรู้ พอเป็นหลักไว้ ก็น่าจะพอสมควรแล้ว แต่อย่างไรก็ดี ก็อยากจะพูดอีกนิดหนึ่ง ว่า ท่านมีวิธีดูจริตเหมือนกัน คือเอาแต่เฉพาะหลักๆเหมือนกันว่า เวลาดูจริตนี้ใช้หลักการยังไงบ้าง ท่านก็บอกวิธีดูจริตไว้ว่า ให้ดูโดยอิริยาบถ คือการเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนอาการที่ยืนเดินนั่งนอนนี่อย่างหนึ่ง แล้วก็ดูโดยกิจคือการงานที่ทำเวลาเขาทำงานเขาแสดงออกอย่างไร แล้วก็ดูโดยภาชนะคืออาหารว่าชอบอาหารกินอาหารอย่างไรกินอาหารประเภทไหน แล้วก็ดูโดยทัศนะ คืออาการที่เขา ไปดูไปฟังอะไรต่างๆเช่นไปพบเห็นสิ่งต่างๆแล้วมีอาการแสดงออกอย่างไร แล้วก็ข้อสุดท้ายดูโดยธรรมประวัติ คือดูโดยพื้นใจ ของธรรมะ คือพื้นธรรมะที่มีในใจ ถ้าแปลตามตัวก็ความเป็นไปของธรรมะ ใครว่าบุคคลนั้นมีธรรมะอย่างไร อันนี้ ก็จะยกตัวอย่าง อย่างเช่น โดยอิริยาบถการยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวนี่ โคราคจริต ก็จะมีลักษณะเช่นเวลาเดิน ก็อาจจะเดินชดช้อยค่อยขยับไป เดินอาจจะลีลาสวยงามนุ่มนวล แต่ถ้าเป็นคนโทสะจริต ก็จะมีอาการเคลื่อนไหวเช่นเดินพรวดพราด ผลุนผลัน อย่างนี้เป็นต้น หรือดูโดยกิจคือการงานที่เขาทำ โคราคจริตก็ทำงานช้าๆทำให้เรียบร้อยทำให้สวยงามจัดอะไรต่างๆให้รูเรียบ แล้วก็สะอาดหมดจด แต่ว่าคนที่โทสะจริต ก็จะทำงานแบบรวดรวดเร็ว แล้วก็ทำเสียงดังโครมคราม อันนี้อย่างยกตัวอย่างเช่นกวาดบ้านอย่างเงี้ย เราจะสังเกตได้คนราคะจริตนี่จะค่อยๆทำทำโดยระมัดระวังมากกว่าคนที่โทสะจริตซึ่งจะทำพรวดพลาดพรวดพลาดรวดเร็วแล้วเสียงดังโครมครามอย่างที่ว่า อย่างโดยโภชนะอาหารที่รับประทาน คนที่เป็นราคะจริตก็จะมี ลักษณะที่มักจะชอบอาหารรสละมุนละไม เจอของถูกปากอย่างเดียวก็ พอใจมากพอใจติดอยู่กับอาหารที่ชอบอันนั้นแหละอย่างเดียวพอเลย แต่ถ้าเป็นคนโทสะจริตนี่ มักจะชอบอาหารที่มีรสแรงสู้ซ่า ถ้าเกิดว่าอาหารได้มานั้น หลายอย่างแต่เจอที่ไม่ถูกปากอย่างเดียวก็ไม่พอใจ คือคนราคะจริตนี่จะไปดูส่วนที่ติดใจเจอของติดใจก็พอใจแต่คนโทสะจริต ไม่ดูส่วนที่น่าพอใจกลับไปดูไปกระทบส่วนที่ไม่น่าพอใจ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่ต่างกัน หรือโดยทัศนะ เวลาไปพบเห็นดูอะไรต่างๆนี้ คนราคะจริต ไปเจออะไรนิดเดียวที่ดีที่พอใจชอบ ก็จะติดใจอยู่นั่นแหละดูแล้วดูอีก ไม่ค่อยยอมไป แล้วก็ ถ้าจะต้องไป เดินไปแล้วก็อาจจะยังเหลียวหลังมามองอีกด้วยความอาลัยยังติดใจอยู่ แต่คนโทสะจริตจะไม่เป็นอย่างนั้น คนโทสะจริต จะไปกระทบกับไอ้ส่วนที่ไม่ดี พอเจอของที่ไม่ดีหน่อยเดียวก็ชักจะหงุดหงิด ไม่พอใจ และนี้พอผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยไม่ติดใจอีก ทีนี้ โดยธรรมประวัติ คือพื้นในทางธรรมะ โคราคจริตถ้าว่าก็มีนิสัยจิตใจโน้มไปทางมีมายา มีมานะ ถือตัวไม่สันโดษ มีแง่มีงอนมากชอบประดิษฐ์ประดอย ส่วนคนโทสะจริตนั้นก็จะเป็นคนขี้โกรธ โกรธง่าย ผูกโกรธ เป็นคนลบหลู่คุณผู้อื่น มักริษยาและก็ตระหนี่ อันนี้เป็นตัวอย่าง เมื่อกี้นี้บอกแล้วว่าไม่ไม่ต้องการจะพูดเรื่องนี้มากก็เลยพูดให้พอเห็น วิธีการที่ท่านบอกไว้ว่าใช้สังเกตก็จะใช้หลักการอย่างเนี้ย นี่ก็พูดพอให้ เป็นตัวอย่างพอให้เห็นแนวทาง